อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะ
ก็ฉันบอกแล้วว่าฉันไม่ได้เป็นคนทำ ทำไมพวกเพื่อนๆมาต้องใส่ร้ายฉันด้วยวะเนี่ย เซ็งจังเลยนางโมนานะ แกรอดไปได้นะ ฉันน่ะเกลียดเธอ ฉันไม่ชอบเธอเลย ฉันจะหาทุกวิถีทางทำให้เธอตายให้ได้ หืมผอนี่ก็แรงเกินไปนะเนี่ย นี่โรงเรียนหรือคฤหาสน์เนี่ย ให้ฉันกวาดอยู่คนเดียวเนี่ย ไม่กูไม่กวาดไปแล้ว ปล่อยมันอย่างนี้แหละ เอ๊ะ แล้วนี่ใครเนี่ย มาเดินตามฉันเนี่ย อย่าให้ฉันรู้นะว่าเป็นใครเนี่ย แล้วถ้าบอกว่าเป็นทาเลก้าล่ะ เธอจะว่ายังไงหรอ แกเหรอนางทาเลก้า ฉันน่ะไม่ยอมให้เธอน่ะกำจัดผอเพนดาต้าของฉันหรอกนะ อ้อและอีกอย่าง มาทำไมให้เสียเวลา มาทางไหนกลับทางนั้น ออกไปเลย Stop talking เลยนะนางนิวเยียนางเพนดาต้าน่ะฉันเอาไว้ก่อน แต่ว่าฉันนะมีอยู่คนหนึ่งน่ะ ที่ว่ายายทีเดียน่าน่ะ เป็นคนทำให้ผู้หญิงคนนั้นด่านางเพนดาต้า ใครน่ะเหรอ แกจะปั่นประสาทฉันใช่ไหมฮะนางทาเลก้า ออกไปเลยนะ ออกไปจากชีวิตฉัน ออกไปจากโรงเรียนนี้ด้วย เฮ้ย เงียบสินางนิวเยีย หรือว่าเราต่อไปจะเป็นเธอ ฉันถามว่าคนที่ยายทีเดียน่าทำให้ผู้หญิงคนนั้นน่ะด่านางเพนดาต้าคือใคร ฮะ ฉันรู้แล้วว่าใครทำให้ยายโมนาด่านางเพนดาต้า ทีเดียน่านี่เอง อืม ฉันรู้แหละ คนเนี้ยฉันเกลียดเกลียดมันเลย ก็นางโมนาไงล่ะ โมนางั้นเหรอ อือหือ แค่ชื่อฉันก็ไม่ชอบแล้ว นายเอาอย่างนี้เราเป็นพวกเดียวกันไหมล่ะกำจัดนางเพนดาต้าและนางโมนา เพราะฉันได้ยินมาว่านางเพนดาต้าถ้านางเกษียณน่ะ จะให้นางโมนามาเป็นผอโรงเรียน หืมนางโมนา ฉันยิ่งเกลียดเธอกว่าเดิม โอเคก็ได้ นางโมนา ฉันนะจะจัดการอย่างยิ่งเลยนะ ส่วนผอเพนดาต้าน่ะฉันไม่ยุ่งหรอก โอเค ตามนั้น ฮะนางโมนาแกเสร็จฉันแน่ ไหนดูซิว่าแกน่ะจะตั้งบุญสูงไปถึงไหน
สวัสดีค่ะคุณครูเจคริส
เอาล่ะ สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะ มาอยู่ในคาบครูอีกแล้ว วันนี้ครูก็จะให้ทดสอบเหมือนเดิมนะ แต่ครั้งนี้จะเป็นทดสอบทั้งห้องเลยนะ ไม่ได้ทดสอบเป็นทีละคนนะ วันนี้ครูจะให้ทดสอบในการใช้พลังในการต่อสู้นะ
เอ๊ะ พลังในต่อสู้ ต่อสู้แบบไหนเหรอคะ
อ่ะเดี๋ยวครูจะเสกศัตรูมาให้ดูนะ โห นี่มันเสือนี่นะ ใช้พลังเลยดีกว่า
เอ๊ะ ทำไมมันตียากอย่างนี้ล่ะ
เสือหนังหนังเหนียวชัด
เอ๊ะ รู้สึกว่าพลังนี้นะ มันน่าจะทำอะไรเสือไม่ได้หรอกนะ เพราะฉะนั้นเราต้องเปลี่ยนพลังแล้ว
เอ๊ะว่าแต่พลังอะไรหรอโมนา
ต้องเอาพลังนี้ นี่แน่ นี่แน่
โห เริ่มเห็นผลเลยอะโมนา
นั่นสิ นั่นสิ เห็นผลจริงๆด้วย
อุ๊ย ดูนั่นสิ เสือเริ่มหมดแรงแล้ว
เสืองั้นเหรอเนี่ยโมนา ฉันนะ ขอสั่งให้เสือนะ วิ่งไปกัดโมนาเลยอะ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 รอบนี้นะสำเร็จแน่ โอ้ เสือนั้นไปกัดโมนาเดี๋ยวนี้หืมแอบไล่มนต์ตอนที่ฉันกำลังจะกำจัดเสือไปเลยละกัน
คิดว่าฉันไม่รู้หรอนิวเยีย ฉันแอบอ่านใจเธอแล้วล่ะ คราวที่แล้วฉันพลาด คราวนี้ฉันไม่พลาดแน่นอน ในเมื่อเธอสั่งให้เสือมากัดฉัน ฉันก็จะสั่งให้เสือไปกัดเธอคืน โอม ขอให้เสือไปกัดนิวเยีย
เอ๊ะ ทำไมเสือถึงไม่มาหาฉันล่ะ เอ๊ะ ไม่นะ โอ๊ย เจ็บจังเลย เอ๊ะยีนิวเยีย นี่เธอโดนเสือกัดเองเหรอเนี่ย โอ้โห
คิดจะกำจัดฉันงั้นหรอ งั้นก็โดนเองไปเลยละกันล่ะ
โอ้โห นิวเยีย นี่เธอโดนเสือกัดงั้นเหรอ <laughs>
โอ๊ย นี่ยังจะมาล้อฉันอีกเหรอเนี่ย พยุงฉันสิ เธอก็ลุกขึ้นเองได้นี่ ทำไมไม่ลุกเองล่ะ
อ้าวนักเรียนทำไมไม่ช่วยเด็กหญิงนิวเยียล่ะเด็กหญิงนิวเยียมานี่เดี๋ยวครูช่วย ตอนนี้เธอกำลังนั่งวีลแชร์อยู่ เธอก็อย่าขยับเยอะแล้วกันล่ะเด็กหญิงนิวเยีย
เออค่ะคุณครูเจคริส หรือว่าแกนางโมนาอ้าย เอโมนา ฉันสงสัยนะ ว่าที่นิวเยียร์โดนเสือกัดนี่ฝีมือเธอหรือเปล่า
ใช่ฝีมือฉันเอง แต่ฉันมีเหตุผลของฉันนะ คือนิวเยียร์นางอ่ะจะเสกให้เสือมากัดฉัน ฉันไม่ยอม ฉันเลยจะทำให้เสือน่ะไปกัดนิวเยียร์คืน
อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง แต่เธอห้ามทำเยอะนะ เพราะว่าเธอทำแบบนี้ต่อไปน่ะ เธอมีสิทธิ์โดนไล่ออกนะ สวัสดีค่ะ คุณครูชาเลน
สวัสดีครับพบกับคุณครูชาเลนกันอีกแล้ว วิชานี้จะเป็นวิชาเพาะปลูกนะครับ เอว่าแต่เด็กหญิงนิวเยียร์ไปไหนหรอครับ
เด็กหญิงนิวเยียร์ถูกเสือกัดครับ
โห ถูกเสือกัดเลยเหรอครับ อ่างั้นไม่เป็นไรเด็กหญิงนิวเยียร์ไม่มาเนาะนั้นครูจะให้นักเรียนลองปลูกกันเลยนะ
โห วิชานี้อยากปลูกมานานแล้ว
ก็เริ่มจากการขั้นตอนขุดดินแล้วก็พรวนดินนะครับ เอว่าแต่โมนาครับขุดดินพรวนดินเป็นหรือยังครับ มาเดี๋ยวพี่ชิดภพจะทำให้นะครับ
นี่ ใครกันนะ เจ้าชู้นอกใจกันเก่งเหลือเกิน คราวที่แล้วก็แอบชอบฉัน คราวนี้ไปแอบชอบคนอื่นนั่นเหรอฮะพิชิตภพ
เอาล่ะครับคาบนี้ก็หมดเวลาพอดีนะครับ นักเรียนก็ขุดดินพรวนดินเสร็จพอดีเลยครับ ส่วนเมล็ดกับผงเจริญเติบโตเดี๋ยวครูจะใส่เองนะครับ อาเด็กหญิงแซนดี้บอก
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
ขอบคุณครับคุณครูชาเลน
ขอบคุณค่ะคุณครูชาเลน
เราเป็นคนขี้ลืม ใส่ชื่อไว้ดีกว่า
โห ถึงกับเขียนชื่อเลยเหรอโมนา
ใช่จ้ะพิชิตภพ
ฉลาดมากนักหรอโมนา ลองเอาผงไม่เจริญเติบโตเข้าไป ดูซิว่าเธอน่ะจะแก้ไขปัญหายังไง
เป็นยังไงบ้างกับ อี พี สี่ นะ รู้สึกว่า อี พี นี้โมนาจะกลายเป็นนางร้ายยังไงก็ไม่รู้เนาะ ก็อาจจะไม่ได้ลงคลิปนานหน่อยก็ขออภัยด้วยนะครับ แล้วก็เรื่องนี้นะ เหลืออีกแค่ สี่ อี พี เท่านั้นก็จะจบแล้ว ก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะ บาย